เอาละครับวันนี้วันเด็กนะครับเปิดศักราชมานะครับ ปี 2569 นะครับ Cherry Skill Soccer เราก็กลับมาซ้อมบอลกันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ผู้ปกครองท่านใดที่เห็นในวิดีโอแล้วสนใจจะส่งเลยโอ้โหเข้าแล้วยังไม่เป็นไรเลย ครับสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่เห็นวิดีโอของทางเราแล้วนะครับสนใจส่งลูกหลานเข้ามาเรียนฟุตบอลนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่คุณอุ๋มผู้จัดการนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ
ไปที่ร่วมไปเท่านั้นใช่ไหม อ๋อขนม วีรสุ เอ้ยวีสุดา ระวังนะปุ๊บ ยิงเต็มเรียบร้อย อยู่นาวาอยู่โรงเรียนยู10 U10 หรือยูที่U12ป่ะ ไม่ใช่ เขาเห็นมี เขาสอบถามมาก็มีโชคชัยรายราชไทย อันที่ไหนไม่รู้ก็มีโรงเรียนมาทำด้วยอันหนึ่ง อานาย
อื้อหือ วันนี้เล่นกันดุมาก เรียบร้อย ออกข้าง
ไปไหนกันมา อ๋อแม่หน่อยเอา
โอ้โห
แม่หน่อยเอาของมา ให้แม่อุ๋ม
นี่ดูท่าเขา ตอนนี้มาดูรุ่นเด็กกันบ้างนะครับ
ห้องน้ำดีกว่าลูกมีสบู่ เอาสบู่ใส่มือก่อนแล้วก็ล้าง
รุ่นเด็กตอนนี้ก็ 7-9 ขวบ เด็กที่เล่นนี่ก็ซ้อมด้วยกันมา มากกว่า1 ปีแล้วนะครับ เผื่อใครดูคลิปนี้อยู่สนใจส่งลูกหลานมาเรียนได้นะ กับโค้ชเชอรี่เอกพันธ์อินทเสนนะครับ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติ แล้วก็มีโค้ช กบ โค้ชโจ โปรไลเซนบี โอ้โห คอร์เนอร์
เรียนให้พี่แมท ได้จากแฟนไอ้นั่นแล้ว
เขาจ่ายไปเป็นหมื่นๆนะ ก็มันเด้งเข้าบัญชีฉันอะ13,000เมื่อจ่ายมาเมื่อกี้ ค่าเรียนบอล
เห็นไหม
จะโดน มันไม่เขียวเฮ้ยมันไม่เสียว ทำไมเด็กมันดูเวลาเยอะกว่าผู้ใหญ่ ที่จบ ไปแล้ว
เราไปเร่งไงเราไปเร่งไงพี่แม้ไปเร่งเวลาไง
วันนี้ให้ดูกันยาวๆนะครับ เมื่อกี้ครึ่งแรกของรุ่นโต อันนี้คือรุ่นโต มีเด็กปนด้วย แล้วก็ ที่ใส่เอี้ยมส้มกันเมื่อกี้เป็น
อันเนี้ยมีสองหญิงเป็นใหญ่อะ
ครึ่งแรกของรุ่นเล็กนะครับ ตอนนี้เป็นครึ่งหลังของรุ่น โอ้โห นี่เป็นครึ่งหลังของรุ่นโต โอ้ซูโม่ยิงแล้ว
ในดีฟอร์ดิส ใจ ทำไมได้รู้สึกแสบตูดปวดไข่กับอเมริกาเลยลูก
โอ้ยอานาย
เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว ฟาวล์ โอ้ย เสาช่วย มาครึ่งหลังของรุ่นเล็กครับ น่าจะเป็น quarter สุดท้ายแล้ว มาดูกันครับ ไปเลย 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 ยิง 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 ตุ้ม
อยู่นี่อยู่นี่แม่ประชอยเลี้ยงไปข้างหน้า ล้มที่หนึ่งมัน ล้มที่หนึ่งอีกทีหนึ่งได้บอลเลย แม่โอ้ย
<laughs> ขอโทษกันลูกขอโทษกันขอโทษกันลูกขอโทษกัน ขอโทษกันลูก
อะไรหนูว่าเปล่าเขามานี่เร็ว
ยิงเออ โอ้โห
สมัครจะมาเกี่ยวขา
<laughs> มีฟ้องกันด้วย
สมัครไปเลย
เออโอ้โห ไปสมัยไปเลย
โอ้ยขอดึงเสื้อ
<laughs> ไปสโมกวิ่งไปตรงกลาง เออกระจายกระจายไปสีส้ม ไปเลยยิงยิงยิง เออ ไปเลยไปเลย อ้าว เข้าเฉยเลย
สนใจเรียนฟุตบอลกับเรานะคะ 0866039393 ค่ะ